สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ วันนี้เราจะมากินสเต็กกันที่ซิตเลอร์นะคะ อันนี้เราก็เอาซุปกับสลัดผักมาเป็นออเดิร์ฟกันก่อนนะคะ ถ้าตามโภชนาการเราต้องกินผักสดกันก่อนใช่ไหมคะ เพื่อที่ การย่อยอาหารนั้นมันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้เราก็เอาน้ำซุป ต้มยำไก่นะคะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีเห็ด กับมะเขือเทศนะคะ เราก็ชอบกินเนาะ เอามาแก้เลี่ยน แล้วก็นี่คือเป็นบรรดาสลัดผักนะคะ ก็จะมีผักนานาชนิดนะคะ เพื่อนๆ มีผักสดกรอบๆนะคะ หวานๆเยอะแยะให้เลือกสรรหมดเลย วันนี้เอามาแค่บางส่วนนะคะ เอาที่เราทาน และนี่ก็เป็นซุปเห็ดนะคะ ซึ่งหนิงก็จะชอบเอาแครกเกอร์มาใส่หนึ่งชิ้น แล้วก็มีชีสนะคะ สองแบบนะคะ แล้วก็มีแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าแฮมทอดกรอบๆนะคะ โรยไว้ข้างหน้า แล้วกินด้วยกันแล้วคือดีงามมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่มาสั่งซิตเลอร์ก็จะรู้อยู่แล้วว่าได้ขนมปังมาคนละชิ้นแน่นอนนะคะ แต่เรามักจะไม่ค่อยกินกัน เพราะว่าสาย healthy เนาะ ไม่ค่อยกินขนมปังกระเทียมกันสักเท่าไหร่ เรามาสนใจ สลัดผักกันดีกว่านะคะ และนี่ เป็นเซตหนึ่งนะคะที่สั่งมาแล้วจะได้ไก่ทอดด้วยนะคะ เซตสุดคุ้มของเขานะคะ ก็คือสั่งเซตสเต็กนะคะสำหรับทานสองท่านนะคะ แล้วก็มี ในเซตก็จะมีไก่ทอด จริงๆมีเฟรนช์ฟรายมีอย่างอื่นแต่เราไม่อยากกิน เรากินไก่ทอดนะคะ และได้น้ำคนละหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเซต แต่เป็นปลาดอลลี่นะคะ ไม่ได้แบบทอด แต่แบบย่างนะคะ สาย healthy ก็มาจัดได้นะคะ ใครที่สายปลางดเนื้อสัตว์ โตนะคะ กินสัตว์เล็กไปก่อนนะคะ ก็สำหรับคนที่กินอะไรเบาๆไม่หนักมาก ส่วนนี้ก็คือสเต็กไก่นะคะ ก็จะมาแบบนี้เลย ก็จะมี มันบดมาเป็นลูกเลยนะคะ ก็ฉ่ำๆกันไปนะคะ มีสับปะรดวางไว้ข้างบนด้วยนิดหน่อยนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็มาจัดกันได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าแพ็กเกจหรือเซตโปรโมชั่นที่เราจัดคู่กันเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราเลือกเมนูปลาย่างนะคะ ปลาย่างปลากระพงย่างนะคะ ก็จัดวางแบบนี้นะคะ ข้างล่างเป็นผักขมกับมันบดนะคะ เขาก็อัดอัดใส่ถ้วยทรงบล็อกมาวางนะคะ แล้วก็มีปลาย่างวางข้างบน แล้วก็วางด้วยผักสดอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูของทางซิสเลอร์ที่เขาทำโปรโมชั่นมาในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสาย healthy ใครสายผัก ใครสายสลัดนะคะ บุฟเฟ่สลัดอย่างเดียวไม่กินสเต็กก็มีนะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลาวันธรรมดากลางวันก็จะเป็นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบสายนี้นะคะ สาย healthy สายสเต็ก สายสลัดนะคะ ก็มาทานกันได้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าต่อไปว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปกิน ไปชิม ไปช็อปอะไรที่ไหนยังไงต่อนะคะ ปิดท้ายด้วยสเต็กหมึกย่างนะคะ สายที่ใครชอบอาซีฟู้ดนะคะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย